เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดมาสาม
อุ้ย เอ้ยมันมันน็อกแล้วมันน็อกแล้วมาซ้ำให้หน่อยมาซ้ำให้หน่อยมันมีชุบตัวเองมันกำลังดึง
ไปว่าแล้ว ตัวเองก็น็อกเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่แต่ว่ามันกำลังดึงตัวเองขึ้นมาเบอร์หนึ่ง
นั่นดิ ใช่
สาม
น็อกน็อกบนหลังคาน็อก
ใช่ใช่ใจเย็นๆ
ยิง
บนหลังคา
ยิง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยเหี้ยตกใจสวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อน
กดเลยกดเลย
ฉันไม่ฟรีแรงเงินเธอ
อ่าไม่สีแรงครับ
แต่ว่า
แต่ว่า ซี ยู ได้ไหมล่ะ
แต่ว่า เป็นงั้นไป
เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเรื่อง
เอ้ยสีเสา
แม่งได้
ติดเสาแล้วอาทิตย์ว่างไหมครับ
ปืนติด ก่อนกู
นะคะ
ติดเสาแล้วอาทิตย์ว่างไหมฮะ
อาทิตย์ปิดค่ะ
โอเคผมน่าจะติดแล้ว
โดนเลยเป็นไงล่ะอาทิตย์อาทิตย์ว่า
อาอาทิตย์อาทิตย์ผมน่าจะว่างแล้วอันเนี้ย เฮ้ยมีตัวลงมิด
เพื่อนไหวเราเชื่อ
อ่ะไม่มีใครลงเหรอ <laughs> ผมจะบอกตัวที่ลงคือผมเอง เบอร์เบอร์สองนี่
กูยังงงอยู่กูก็อยู่มิดกับเขานี่หว่า
เบอร์สองนิ่งอ่ะ
ไม่เราเรากำลังคิดอยู่
ใครหลอกกัน
จะหลอกซะหน่อยหลอกไม่ได้
นายอย่าหลอกกันเลย
โอ้โห
เราก็ดูผู้ชายหล่อมาทั้งชีวิตแล้วไม่เป็นไร
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที
กินแล้วก็ไม่เป็นไร
ชินแล้ว
Help!
เอ้า
นี่นี่
Marked a location.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนเราเอง
ได้เลยเราจะพยายามไปแก้แค้นให้นะ
ไม่ใช่
ใจเลยบอกกัน
ดี
หรือไม่ก็อาจจะได้ชุบเราเพิ่ม
อุ้ย
เป็นไง
มีคนไงที่
นี่ไง แก้แค้น กูแค้น
ด่ามันด่ามันไอ้ไฟไฟด่ามันด่ามัน
อย่าอย่า เราจะไม่ด่ากัน
ด่ามัน
อ๋อ
อุ้ยด่ามันเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวลองด่า
ต่ออยู่แล้ว
กูแค้นไอ้เฮียกูแค้นกูแค้นที่มึงทำให้เพื่อนกูเป็นแบบนี้
นายเงียบไปดีกว่านายนั่งเงียบๆดีกว่า
เอา โอเค
แดกข้าวเหนียวแล้วเริ่ม
มีตัวลงตะกูเอง
ว่า
แดก
Watch out!
แดกข้าวเหนียว เฮ้ย ดี เอฟ แคนเดียวกับเพื่อนไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเด็ก แดกข้าวเหนียวแล้วซึมไอ้
ใช่ใช่
อ้าว
เหี้ย
โอ้โหนี่โดน
คนในแคนเพื่อน
โดนพวกเรานะ
กากกว่าเพื่อนอีกเหรอคะ
โอ้โห
ไม่เขาหมายถึงว่าเขาเล่นเก่งมากนะเบอร์สี่แต่คนในแคนเขาแบบ
อ่า
เก่งเหมือนกันแต่ว่าเก่งน้อยกว่า
เอา
ก็จริงก็จริง
กูโดนเลยดราม่า
ดราม่านี่ต้มสามนาทีแล้วกินได้เลยไหม
เอาไว้ฟาดนายอะมาม่าเส้นยาวๆอะ ต้มแล้วลวกแล้วฟาดนายทันทีเลย
โหดโหดจังวะ ด้านหน้าเรามีตัวหนึ่ง
ห้าสิบ
ทีเก้าศูนย์อะ
โอ้โอ้โอ้
เออ
เปล่าที่มีคนเล่นปะ
สองตัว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 
ปรับอารมณ์
หน้า
ได้เลย
หน้าเราเลยหน้าเราเลยเนินเราเลยเนี่ยอยู่หินหน้าเราเลย สองตัวสองตัว
หน้านายก็อยู่บนหน้านายดิ
อย่ายิงแพนด้ากู
ไว้
หายว่ะชิบหายว่ะ
อืมไปไกลกันไปไวจังวะ
โอ้ย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอ้โห
เออ ไปจัง
อีกตัวหนึ่งอยู่เห็นโอ้โหสองตัวเลยนี่หว่า
ผมต้องเล่นว่ะ
อือ
เพื่อนเล่นเลยเอาเลย
ปุ้มปุ้มปุ้ม
อย่าซ้ำอย่าเออ
เออ ไปอยู่ไปอยู่
โอ้โอ้โอ้โห
เฮ้ยดีเอฟ
เฮ้ย บนอาคารบนอาคารเห็นไหมน่ะบนดาดฟ้าเห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว
เออ ระวังด้านหลังด้านหลังขวาขวา
ใช่
เก่งแล้วครับดีแล้วครับ
เหมือนจะคุ้นๆนะเหมือนเคยเล่นด้วยกันตอนเด็ก
ใช่
บ้านอยู่ข้างกัน
ใช่ใช่จำได้ไหมตอนนั้นปีนต้นมะม่วง
ไม่ได้ไม่ได้พูด ได้เลยว้า
แล้วจะเกริ่นมาทำไมเลยโถ่
มันอย่างเงี้ยพอดีมันเหงานะ
เออขอ
เราไม่ได้พูดนะหนึ่งปีเราก็จะเหงาแล้วเนี่ยจะตายแล้ว
เออขอเงียบสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับคอเริ่มแห้งแล้วตอนนี้
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ด้วยได้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวส่งเสียงตลอดเวลาเฮ้ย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 มันมาแล้วเออเออโอเค
เงียบดีกว่าเงียบดีกว่าเงียบดีกว่าดีกว่าเงียบดีกว่า
<laughs> ด้านหน้าด้านหน้าระวัง
มา เออ แป้งข้างหลัง
Marked a location. Watch out!
เฮ้ยโหปืนไม่มีลูกชิบหายแล้ว
เสียงหมาผมมันเห่าดังไปไหมครับ
ส่วนใหญ่จะต้องเล่น
ไม่ได้ยินเลยฮะ
ไม่ได้ยินอะไร ได้ยินแต่เสียงเบอร์สามเจ้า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 อยู่คนเดียว
โอเคครับผม ผมก็ไม่กล้าเปิดไมค์เพราะเสียงหมาผมมันร้องไม่หยุด
ผมยังไม่พูดเลยตะกี้เนี้ย โอ้โหแม่งเอ้ยอยู่ซี่
นั่นไง โอ้แม่งเอ้ย
ต่อนะเบอร์สี่
ทำเพื่อกูได้ไงวะ
Marked a location.
อุ้ย
เยอะจัดอะไอ้เหี้ย
อุ้ยในร้านเราว่า
เราช่วยเราเรียกว่าช่วยเหลือ
มานี่เลยนายมาต่อยกับเราดีกว่ามานี่เลยมาเลย
ไม่เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ตัวในตึกได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรายอมเลย
มันนั่นแหละมันตัวในตึกมันบินออกไป
เอ้าใช่เหรอ
เหมือนมีคนมาเพื่อนคน
เออ
เอ้า
Help!
อ้าวชิบหายแล้วเพื่อนเอ้า
โอ้
โอเค เธอเดี๋ยว
ไปชุบ
ได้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 แต่ไปชุบตรงปราสาทนะ
อุ้ยนกกระบอกบ้านใครร้องอะจับผัดเผ็ดให้หมด
บ้านผมเอง <laughs> ผัดผัดเผ็ดได้ด้วยเหรอ
เอ้าแสบดิ
I'm recalling a teammate.
วินัยมันมีตัวอยู่ข้างเทิงนะ
ข้างเธอข้างเทิง
Thanks.
ข้างเทิงคือ
Marked a location.
ข้างเทิงนั่นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยแล้วนกอะไรมันมาร้องแถวนี้วะเนี่ย
เออไอ้นกกระดอแม่งยิงมันดิ
ปัง
ยิงมันลงมาถาม
มันใช่แล้วครับ
เออเฮ้ยตายเลยเว้ย
แรงเกิน
เงียบเลยอะ
ยิงแรง
เฮ้ย เงียบเลยเห็นปะปังเดียวเงียบเลย
ไอ้เหี้ย
เงียบ มันเงียบเลยก็เธอบอกให้ยิงเราก็ซัดเลยไง
ปืนมันแรงโคตรเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดมันสามจะถูก
อุ้ย เฮ้ยมันมันน็อกแล้วมันน็อกแล้วมาซ้ำให้หน่อยมาซ้ำให้หน่อยมันมีชุบตัวเองมันกำลังดึง
ไปว่าแล้ว ตัวเองก็น็อกเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่แต่ว่ามันกำลังดึงตัวเองขึ้นมาเบอร์หนึ่ง
นั่นดิ ใช่ใช่ใช่
สา
น็อกน็อกบนหลังคาน็อก
ใจเย็นเย็น
ยิง
บนหลังคาน็อก
ยิง ยิงอ่า สวยอ้าว
เฮ้ย
ดูเพื่อนมันอยู่
Marked a location.
สุดยอด
เราขอโทษมันไม่มีปืนให้เรา
อ้าว ไม่เป็นไรสวยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยใครขี่กาวะโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย
ผมเองอะครับ
ไม่ใช่คุณ
เอาผม
นี่
เอาผมก็ขี่อีกาเหมือนกัน
อันอันตีอันตีเข้าไปนะ กูมีดสองแน่กูมีด
มันกูโดดล่างเลยวะ
แม่ง
สองแน่กูมีดสองแน่
เฉาะมันเอ้าเฉาะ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 ได้แล้วหนึ่ง
โอ้ ย มันมีปืนตัวข้างหน้าข้างหน้ามีปืนโอ้ลายเครื่องบิน
เฉาะได้แล้วหนึ่งหนีหนีหนี
เยี่ยมมาก
ใครหนีขอให้เป็นลิง
เฮ้ยสู้เว้ยสู้ดิวะ
นิ่งไว้นิ่งไว
เห็นว่า
นี่วะ
้
อะไรกัน
อยู่ได้อยู่ได้ไม่เห็นมันไม่เห็น
โอ้ ได้คิดได้คิดได้ไม่เห็นมันโง่มาก
ได้อยู่ได้
จริงเหรอไหนไหนไหนโอ้โห
โง่มากใช่มันไม่
ได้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 ปืนกู
ว้าวมันตายแล้ว
ปืนก็ไม่มีเดี๋ยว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 
ลากเบอร์สี่ก่อนเลย
ไม่ใช่มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันไม่รู้
ลากเบอร์
มันอยู่ไหนมันมันไม่รู้ไม่รู้มันจะรู้ก็ต่อเมื่อ
มันไม่รู้ มันไม่รู้อีก
มันไม่รู้ก็ต่อเมื่อผมบินมาเนี่ยแหละ
ตรงเมื่อเบอร์สามมาถึง
เนี่ยแหละมันรู้แหละ
มาเลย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 
ตายแล้ว
เงียบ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 
เราต้องไปทางไหนได้
มีคนอยู่ข้างกำแพงค่ะข้างในได้ยินไหมอ่ะเขาทุบกันอยู่น่ะ
เอา เอาเฮ้ยยิบหายแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ย คือใครเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ชิบหายแล้วจะชุบเบอร์หนึ่งไงอะ
เบอร์สองรับหน่อยมีคนข้างหลัง
เธอ
ไหน
หาย
Marked a
ยิงก่อนมันมัน
แล้วแม่งเลย
location.
พอแวเอง เออมันโดน
มันมันรู้ไหม
มีทำนี่
เฮ้ยมันไม่รู้ เงียบเงียบไว้ เบอร์หนึ่งเงียบเงียบไว้
โอ
มีค้นชุบกันข้างกำแพงอีกแล้วค่ะได้ยินไหม
ไม่เหลืออะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ชุบซะเลยนี่ มันมาแล้วมันหนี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 
ไป
I need a grip.
อยู่ต้น
มันเหลียวมอง
Watch out!
ต้นไม้หนึ่งอยู่ต้นไม้หนึ่ง
Watch out!
อุ้ยนายเราไม่มีปืนเราขอโทษ
ไม่เป็นไร อุ๊ยสวยมาก
คนไปชุบตายคน
ก็มาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
คนโดนชุบรอด
ลูกชัด
อุ้ย
โอ้ยตัวนึง
Watch out!
ถึง
Help!
อ้าว โอ้โห
ผมเพิ่งกลับมาเมื่อกี้
Watch out!
เบอร์หนึ่งใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยอุตส่าห์มาชุบ
มัน
โอ้โห
เฮ้ยไม่หรอกเนื้อ ไปเก็บไว้ทำไมล่ะ โอ๊ยไม่ได้เรื่องเลยวะ
มันอยู่เทิงเพื่อนมันอยู่เทิง
หยุด ทำไมทุกคนใช้คำว่าเทิงกันหมดเลย
ใช่มันอยู่ คือเธอเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงหลุดปะไหนวะ ด้านหน้า อ๋อในบ้านบ้านเขียว
หลุดว่าอะไรล่ะ
บ้านเขียว บ้านเขียว
Watch out!
มันเขียวไหนวะ
Watch out!
นี่นี่นี่ mark แล้ว mark แล้ว
มันเขียว
เสียงหลุด เสียงหลุด อุ้ย หลัง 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 หลังนี่ว่า มันอยู่หลังนี่ว่า โอ้โห
ต้องแรก
เฮ้ย ด้านหน้าก็มี บ้านเขียวเนี่ย ของ
โอ้ย
ได้
จริง
โดนยิงอีกแล้ว
ด้านหน้ามี รถมาเอารถไป เดี๋ยวไม่ไม่
สวยครับ
เลโก
โอ้ย ฉันได้ยินเสียงมันยิงเมื่อกี้เอ้ยทำไมเน็ตปิงวะโอ้โห
ใช่
กูอย่างชอบเลย
<laughs>
<laughs> เริ่มหัวร้อนกันเนี่ย
เน็ตปิง
นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ
Marked a location.
เพื่อเล่นในคลองหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแป้งหน้าเราเลย นะ
ฮะ
มุกอะไรครับเนี่ย
<laughs> มุกอะไร มุกอะไรครับเนี่ย
ช่วยด้วย
สวย
ช่วยหนูด้วย
ไม่ทันไม่ทัน
ได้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 คาลงมาคา
ยิงฟิกตัวเอง
ไม่ทันไม่ทัน
ลงมาคาลงมาคาลงมา
หมดเลย
อย่าทันอย่าทัน
คาลงมาคาลงมา
ไม่ทันมันตายแล้ว
เออ
แตกคามือเลยเฮียเอ้ย
ขามือ
จะทุบเลย
เออ
โถ่เอ้ย
แย่ว่ะ ใช่ มึงเป็นเพื่อนกูนะอย่าลืมนะเที่ยงบ่ายอ่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
มานะโทรมาตอนประมาณ ถ้ากูไม่
Watch out! Watch out!
ถ้าสิบเอ็ดโมงกูไม่ทักไปให้ตอนเที่ยงให้ทักมา
ในกระท่อมตัวหนึ่งแล้วก็ตรงเนินที่ผมติ๊กที่มาร์คตัวหนึ่งครับ
อย่างไรก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ใช่
เฮ้ยมันชุบไม่ได้นะมันนอนอยู่ในกระท่อมเนี่ยระวัง นะ
Watch out! Watch out!
โอ้โห
แตกขาต้นไม้เลย
แล้วมันไปนอนทำอะไรในกระท่อมปะเนี่ย
กำเนิดกำเนิด กริ๊งกริ๊ง
จิตวิทยา
จิตวิทยา
ผีละจ๊ะ
จิตวิทยา
อ้วกอ่ะ กูกูกูจะอ้วกว่ะ
เออโอ้โห
Awesome.
สองไอสัตว์
ไง
เขาจิตวิทยาเราแหละสีธัญญา
นั่นแหละ
มันมีตัวบนเขาดิ กูโดนยิงฟรีนะมัน
นั่นไง
เนินวะ
ทำไมง้างเน็ตไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อ้าวเฮ้ยโอ้โหมึงลงตรงนี้เลยเหรอ
อ้าว
อ้าว <laughs> อ้าวโอ้โหวาสนา
อ้าว
Awesome.
โอ้โห
อะไรวะน่ะ อีกหน่อยจูบปากแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โอ้โห
ตาย
สวยแล้วครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล my friend number two three four ฮัลโหล
Hello you speak Thai ได้ไหม
No I speak ไทยไม่ได้นะ
หึ
little bit อะ
Oh my god เย็ดเย็ด
Yes.
you เย็ดไหม
ไม่เย็ดนะ ไอเดาอย่างเดียวเลย
แล้วเล่นกันอยู่สองคน
โอเคเย็ดนะโอเคเย็ดนะโอเคเย็ดไหม
เดานะ yes นะ
เย็ดเย็ดโอเค
ใช่อยากร้องเพลงอะไรรู้ปะ
เด็กเมกาอะไรพูดอยู่คำเดียวคำว่าเย็ดเย็ดเย็ดนะ
อเมริกา
เมกาไหนเนี่ย
แอลเอหรือเปล่า
เมกาบางนาดิ
อเมริกาบางนา
เฮ้ยหมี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 มาหมี
เหลือทีมเดียวเอง
อุ้ย
มา
มีมี
โอ้ย
มีขอมีขอ
โอ้ย
โดนโดนหนีชน
ไอ้เหี้ยกอนนี้
โอ้โหลูกซอง
กอนมีเต็มเลย
กูเล่นอะไรอะกูเล่นระยะใกล้ไม่ได้อะแต่ระยะไกลกูไม่เกี่ยงอะ
ไอ้เหี้ยคน
ระยะแค่เพื่อนลองวางโทรศัพท์แล้ว เดินออกสัก
เราจะวางไปต่อยนายดีกว่าเดี๋ยวเราหาบ้านนายก่อนเจอกูเลย
สามเมตร <laughs> ไม่รอฟัง
กูท้าชกไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
ไม่รอฟังด้วยนะเอาก่อนเลย
คนเป็น introvert ไม่ค่อยฟังใครเกี่ยวเหี้ยอะไร
โอ้มุม
อุ๊ยโหหลังหลังหลังเข้า
เอาละ แม่งช่วยเพื่อนหน่อยลูก
โอ้โอ้โอ้โหโดนหลังเคาะ
รู้สิครับเข้าบ้านไม่ทัน
จิบหายละจิบหาย
เล่นเลยห้ามชุบ
เฮ้ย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 
เออเยอะไปไหนแล้ว
เอามันเอามัน
โอ้โหตัว
เออ
อื้อหือลูกซองสัตว์
เดิม ตัวเดิมที่เราโดนเลย
ไอ้กระโปรง
มึงรู้ป่าวว่าชีวิตกูหาอะไรอยู่อ่ะกูหาคนพูดมากอย่างเบอร์สามมาคุยกับกูนี่แหละทั้งชีวิตเนี้ยนี่
อ่ะแต่เราต้องบอกว่าเราเราต้องไปก่อนแล้วอะ
โชคดีเพื่อน
ไปไหน
ฮะ
มันจะไปไหนหรอ
เราจะไปกินข้าว
โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมหาผู้ชายมาแอลเอง
ไม่เป็นไรเพื่อน
<laughs> หาผู้ชายไปเอา
ฮะ
โอเคเลย
ไปแล้วไปแล้วขอบคุณครับบ๊ายบายทั้ง
แอลเองโอเคโอเค
ทั้งสามคน
บ๊ายบาย
บาย
บายครับ